Feel me.
Hi สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Primikono วันนี้นะคะ พิมจะมาสอนทุกคนนะคะ แต่งหน้าลุค Clean Girl นะคะลุคนี้ก็จะมีความเป็นแบบผิวสุขภาพดีแบบสายฝออะค่ะ มีความแบบ wealthy มีความแบบ luxury มีความ rich นิดนึงเนาะลุคนี้เหมือนจะแต่งไม่ยากนะคะ เหมือนว่าอุปกรณ์จะน้อย แต่ว่าจริงๆ ขั้นตอนก็ค่อนข้างจุกจิกมากนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พิมจะลงเป็นเซรั่มของ Kiehl's ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พิมพ์มีรอยดำรอยแดงเยอะนะคะ ก็ต้องใช้ตัวนี้เลยนะ ชอบตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงนะคะ สามารถใช้ทั่วทั้งหน้าได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบว่าเฉพาะจุดเท่านั้นเนาะ ถัดมานะคะ เนื่องด้วยพิมพ์ตั้งใจว่าจะไปถ่ายกับแดดด้วยนะคะก็เลยจะต้องทากันแดดด้วยนะคะ กันแดดที่วันนี้พิมพ์จะใช้นะคะ จะเป็นเอเลซ่านะคะ นี้ชอบมากๆนะคะ ให้ความแบบบางเบาผิวนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วยนะ เขาจะเป็นน้ำๆอย่างเงี้ย ก็แตะไปที่ผิวได้เลยนะคะ ง่ายซึมไวพอสมควรนะคะ แล้วก็สามารถแต่งหน้าทับได้นะคะ ถัดมาเราจะมาเริ่มลงงานผิวเลยนะคะ ในส่วนของงานผิวนะคะ พิมพ์ขอลงเป็นวิตามิน Face Base ของ Bobbi Brown ก่อนนะคะ อันนี้เป็นแบบกระปุกเล็กนะคะ พิมพ์เอามาใช้ก่อนนะคะ ให้มันหมด อันนี้ก็ชอบนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ crack เลยนะ แล้วก็ ทำให้ผิวแบบ สวยมาก แต่งหน้าติดทนดีอะไรเงี้ย ผิวไม่แห้งเลยนะคะ เวลาแต่งหน้า ต่อไปเราจะมาเริ่มลง foundation เลยนะคะทุกคน พิมจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะของ Brow It นะคะ ลักษณะฟองน้ำที่ทุกคนควรมีนะคะ จะต้องเป็นรูปหัวตัดแบบนี้นะคะ เราใช้รองพื้นกับหัวตัดตรงนี้นะคะ ก็เอาไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็ฟองน้ำที่จะต้องขยายใหญ่นะคะ อย่างตัวนี้ก็ค่อนข้างขยายเยอะนะคะของ Brow It นะคะ วันนี้พิมจะใช้เป็น foundation ของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เขาจะค่อนข้างให้งานผิวในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ปกปิดในระดับที่พอใช้ได้นะ ก่อนจะลงรองพื้นที่ผิวนะคะ ให้เรา blend ไปที่หลังมือก่อนนะคะ เพื่อ warm เขานะ รองพื้นเขานะ ตัวฟองน้ำที่ดีอีกข้อหนึ่งก็คือต้องกินรองพื้นได้ดีนะคะ อย่างตัวนี้ก็กินรองพื้นได้ดีมากๆเลย <coughs> ขออภัยในความเสียงแหบนะคะ ช่วงนี้แบบว่า รู้สึก ป่วยนิดหน่อย ก็ tap ไปที่หน้าเลยนะคะ หัวปลายแหลมเขาค่อนข้างเข้าซอกซอนใต้ตาได้ดีนะคะ เลิศมากเลยทุกคนชอบ จะได้งานผิวประมาณนี้เลยนะคะทุกคน พี่ไม่รู้ว่าทำไมในกล้องมันดูขาววอกขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะแสงเนาะ จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เพราะว่าพิมก็มีรอยดำรอยสิวอยู่นะคะ จะใช้เป็น NARS Creamy Concealer นะคะ เป็นสี Light 2 วานิลานะคะ สีก็จะค่อนข้างมีความ ขาวนะคะพิมจะทาไปบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นรอยสิวนะ ก็มีใต้หัวคิ้วนิดนึงนะคะพิมกันคิ้วมาแล้วนะคะ แต่เพื่อให้ช่วงหางตาเนี่ยมันมีความกว้างขึ้นนะ พิมก็เลยจะใช้ทาใต้คิ้วด้วยนะคะ รอบนี้จะใช้นิ้วของเราในการ blend นะคะ เพราะว่าอยากให้ดู pigment มันหนาขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะได้ปกปิดได้ดีนะ ชอบคอนซีลเลอร์ของนางมากเลยอะรู้สึกแบบ มันปกปิดได้ดีมากจริงๆนะคะ จริงๆเขาก็เป็นตำนานอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องแบบพูดถึงเยอะกับ NARS นี่นะคะก็จะได้งานผิวประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปพิมจะมา contour กรอบหน้านะคะ แต่ว่า contour ที่พิมจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็น foundation ของ Maybelline เหมือนกันนะคะ แต่พิมจะใช้เป็นสีที่เข้มขึ้นมานะคะ พิมจะใช้เป็น Maybelline Fit Me นะคะ สี 235 นะคะ ก็จะ warm ที่หลังมือเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำอีกด้านหนึ่งที่ข้างหลังรอยตัดนะคะ contour หน้านะ จะ contour ไปที่หลังแก้มนะคะ จริงการ contour กรอบหน้านะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากรอบหน้าของแต่ละคนเป็นยังไงเนาะ อาจจะไม่ต้องไว้กรอบแบบพิมพ์ก็ได้นะคะ contour ข้างใต้ด้วยนะ แล้วก็จะมาไล่ด้านนิดนึงนะคะ ใช้เบอร์ 235 เหมือนเดิมเนาะ ต่อไปจะมาเซตแป้งเลยนะคะทุกคน แป้งที่พิมจะใช้วันนี้จะเป็น ของ Q Press นะคะ จะเป็นรุ่น Every Snow นะคะ ใช้เป็นหัวแปรงแบบนี้ของ Supermom นะคะ ก็พิมจะทาบริเวณที่เป็นแบบ ช่วงความมันง่ายนะคะ ช่วงแบบใต้ตา จมูกนิดนึง ขออนุญาตทาลิปมันก่อนนะคะ วันนี้ลิปมันที่พิมพ์ใช้เป็น Bobbi Brown นะคะ เป็น Extra Lip Tint นะคะ สี Bare Raspberry นะ งานผิวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปพิมพ์จะมาทำคิ้วนะคะ พิมพ์จะใช้เป็น Etude นะคะ รุ่นสี Dark Brown นะ พิมพ์จะเขียนตรงบริเวณแค่หางคิ้วก็พอนะคะ เพราะว่าพิมพ์มีคิ้วอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะใช้หัว spoolie เขานะคะ ในการเกลี่ยให้มันแบบดีขึ้น แล้วพิมพ์จะเซตคิ้วด้วย Brow Coat ของ 4U2 นะคะ วิธีการเซตคิ้วนะคะ ก็คือให้เราปัด ทุกอย่างขึ้นไปหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วตรงหางคิ้วนะคะ ให้ตั้งแบบนี้แล้วก็ จัดลงมานะคะ แบบนี้ คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มที่งานตากันเลยนะคะ ตาวันนี้พี่จะใช้เป็น Naked Urban Decay นะคะ เป็นรุ่น Wild West นะคะ ตลับสวยมากชอบ Naked มากเป็น palette สีตาที่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจของพิมมาตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายว่าน้องเขาไม่ขายแล้วนะคะ แย่มากเลย พิมจะทาเป็นสีสเปอร์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วพิมจะใช้เป็นสีนูดี้นะคะ เกลี่ยขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะคะ ให้ดูแบบเฉี่ยวขึ้นหน่อยเนาะ ต่อไปพิมจะใช้เป็นแปรงหัวฟุ้งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ Super Mom นะคะ พิมจะใช้ทาสี Standoff นะคะ ไปบริเวณใต้ตานะคะ ก็เหนือชั้นตาหน่อย ใช้แปรงของ Naked ตรงหัวพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจิ้มไปที่สีนูดี้นะ ทาใต้ตานะคะ บริเวณ ด้านล่างช่วงหลังนะคะ ให้ดูแบบมีมิติขึ้น ต่อไปจะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์ที่พิมจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าอยากให้มีความเฉี่ยวคม แต่ว่าไม่ได้อยากให้ดูแบบเฉี่ยวคมจนเกินไปนะคะ จะใช้เป็นของ Sephora Color Block Line นะคะ หัวก็จะเป็นฟองน้ำปากกาแบบนี้ จะกรีดแค่ตรงหางตาก็พอนะคะ ต่อไปจะมาดัดขนตานะคะ วิธีดัดขนตาของพิมพ์นะคะ พิมพ์จะเอาหัว spoolie นะคะในการมาเรียงเส้นนะคะ ให้เป็นระเบียบก่อนขั้นแรกนะคะ ต่อไปพิมพ์จะมาดัดขนตานะคะทุกคน ให้เราเก็บขนตาให้เต็มกรอบนะคะ หลังจากนี้เสร็จแล้วก็ค่อยๆยก ตาขึ้นนะคะ ก็จะได้ขนตายกแบบนี้เลยนะคะพิมจะใช้เป็นมาสคาร่าของ L'Oreal นะคะ รุ่น Air Volume สีฟ้าตัวนี้นะ ของเขาจะค่อนข้างมีความหัวใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาดึงออกมาเนี่ยมันค่อนข้าง ดึงตัวเนื้อมาสคาร่าออกมาเยอะนะคะ ก็ ให้ <coughs> ลองพยายามเกลี่ยๆให้พอดีพอดีหน่อยนะ ให้ปัดแบบจิ้มโคนก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะใช้หัว spoolie เหมือนเดิมนะคะในการ เก็บนะคะ พวกเศษต่างๆที่ ไม่สวยงามออกไปนะ เลอะเทอะนะคะก็ให้ใช้ cotton bud นะคะ ใครที่มี cotton bud ปลายแหลมก็จะดีมากเลยนะคะ แก้มที่พิมพ์จะใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้เป็นสีชมพูก่อนนิดนึงนะคะ จะใช้เป็น Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้นะคะ มีสองฝั่งมีเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นครีม blush สีชมพูแบบใช้เป็นตูดของฟองน้ำของเรานะคะ ก็ tap บริเวณหน้าแก้มของเรานะคะ ให้พิมพ์จะใช้เป็น blush แบบแป้งนะคะ เป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่เป็นของ Q Press นะเลดมันค่อนข้างเละเทะนะคะ พี่จะใช้สีประมาณ สีส้มตัวนี้นะคะ ผสมกับสีชมพูนิดนึง แล้วก็แต้มไปที่บริเวณโหนก ไปพิมพ์จะมาทาปากนะคะ พิมพ์จะใช้เป็น 2P Original นะคะอันนี้จะเป็นสีเบอร์ 14 นะคะ ตัวสีเขาก็จะมีความแบบว่านูดติดส้มนิดนึง จะใช้แปรง 4U2 นะคะ ในการ blend ให้มันแบบว่าฟุ้งขึ้นมานะ เสร็จแล้วนะคะ พิมจะใช้เป็น gloss นะคะ พิมจะใช้เป็น glosses ของ Sephora นะคะ นี่จะเป็นสีออกแบบว่า nude nude gloss นะคะ ต่อไปนะคะจะใช้เป็นไฮไลท์นะคะทุกคน จะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ สี Pink Glow นะคะ ตัวนี้เลยนะ ทาตรง บริเวณ สันจมูกนะคะ แล้วก็ ช่วงหัวปากก็จะเพิ่มเติมเล็กน้อยด้วยการเพิ่มกระบนนี้นะ ใช้เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลผสมน้ำจุดๆเล็กน้อยนะ เสร็จแล้วนะคะกับลุค Clean Girl Makeup นะคะสำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆของพิมพ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Primikono นะคะ รวมถึง TikTok Primikono ด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพิมพ์จะมาแต่งลุคไหนให้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ see you นะคะ บ๊ายบาย